สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะพี่หรือว่า add ไลน์จะพี่ 0840659180 จ้ะ พี่จ๋ารายการแรกนะรายการแรกจะเป็นมีดจ้ะพี่แล้วก็จะมีหนุมานอยู่ด้านบนนะพอดีคุณลุงเจ้าของเก่าก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะพี่หนูจะวัดให้ดูนะพี่นะ วัดตั้งแต่ด้านบนจนถึงปลายด้ามอยู่ที่ประมาณ8 ครึ่งนะพี่อยู่ที่ประมาณ8 ครึ่งนะคะพี่ขาเล่มนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ส่วนตัวนะแม่ค้าก็ดูไม่เป็นนะจ๊ะพี่นะคะ แต่น่าจะหลวงพ่อกลวยเพราะจะเป็นยันตัวตายจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นหนุมานอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆเลยนะคะพี่สวยๆเลยนะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะเล่มนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะพี่นะคะความยาวนะเป็นประหลัดขิกนะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยววันให้ดูนะพี่นะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ7ประมาณ7นะคะพี่นะคะแล้วก็ด้านบนก็จะมีห่วงให้ ด้านบนมีห่วงให้พี่นะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะคะพี่รอยจานอักขระชัดเจนนะมีเสือ1ตัวนะคะพี่ขานะคะประหลัดขิกนี้หนูไม่ทราบว่าเนื้อทำมาจากอะไรนะพี่นะแต่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะ ส่วนรายการนี้จะเป็นเสื้อค่ะพี่ค่ะเป็นเสื้อยันนะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อพรหมนะพี่นะวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อพรหมนะพี่นะนะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่หนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่นะ800 บาทปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรนะพี่นะคะข้างๆก็จะมี1จุดนะแล้วก็2จุดนะพี่นะคะมัดได้จ้ะพี่นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่จ๋าอีกฝั่งนึงจะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่นะคะ มียันชัดเจนนะพี่นะนะคะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ ตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะพี่มีตาปั๊มนะพี่จะมีตาปั๊มนะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะหายากนะพี่นะเสื้อยันหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นานๆจะมีมาทีนะคะพี่รีบโทรมานะคะพี่ 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะพี่นะ800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ขุนแผนพี่นะคะ ขุนแผนนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ แป๊บนึงนะคะพี่ทำไมไฟพริบนะแป๊บนึงดูแป๊บนึง ไฟพริบพริบปกติไม่เคยพริบเกี่ยวกับปลั๊กไฟหรือเปล่าถึงพริบ น่าจะไม่พริบแล้วมั้ง <laughs> น่าจะพี่คุณแผนปูทิมอ้ายไฟดับแป๊บนึงพี่ โอ้ยตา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 ยเช้ามา แป๊บนึงนะจ๊ะพี่ ไฟดับแป๊บนึงจ้า แป๊บนึงจะเปลี่ยนปลั๊กก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้ะ มาจ้ะพี่ คุณแผนปูทิมพี่จ๋าคุณแผนปูทิมนะจ๊ะ ซูมกล้องแป๊บหนึ่ง นะจ๊ะ เป็นคุณแผนปูทิมพี่องค์นี้พี่700 บาทจ้ะนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ขุนแผนปูทิมจ้ะ พี่จ๋าเป็นปิดตาปูทิมจ้ะด้านในก็จะมีลูกกลมๆปูทิมอยู่1อัน แล้วก็ปิดตา1องค์พี่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทพี่มีห่วงให้ด้วยนะสองฝั่งเลยพี่นะคะ ตามสภาพนะพี่700 บาทจ้ะ รายการนี้พี่ลกแมวพี่ ลกแมว800 บาทจ้ะนะคะสวยงามมากพี่ เก่ามากสวยมากพี่ได้มาอันเดียวนะได้มาอันเดียวพี่นะคะ800 บาทพี่ลกแมวนะพี่นะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาพี่นะนิมนต์เช่าได้นะ800 บาทพี่สำหรับลกแมวรายการนี้จ้ะส่วนรายการนี้เป็นคันช่องไอ้เขาเท่าไหร่นะลืมแล้ว นะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหนูลืมแล้วเขาเรียกว่าอะไรพี่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทพี่ลืมแล้ว ถ้าจะปิดบอกว่าที่เป็นกลมๆด้านในมีสีผึ้งมีสิงนะพี่นะ มีท้าวเวสมีสิงมีตะกรุดสิงนี่ไม่ทราบเนื้อพี่ได้มาสภาพนี้กับพี่นะคะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่ 1,000 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัด แอดไลน์พี่ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะเนี่ยค่ะตามสภาพนะพี่นะส่วนตัวเองก็หมองมาได้แบบนี้จ้ะ 1,000 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เขาบอกว่าเป็นหางช้างพี่800 บาทจ้ะทำมาจากหางช้างนะแล้วตรงกลางๆจะเป็นแผ่นทองนะพี่นะเขาเขียนว่าอะไรยันเกาะเพชรนะพี่เขียนว่ายันเกาะเพชรนะมีรอยจานชัดเจนนะพี่นะรอยจานอักขระชัดเจนพี่800 บาทจ้ะพี่นะคะเขาบอกว่าทำมาจากหางช้างนะพี่นะ800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัย 1,300 บาทจ้ะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าสวยงามมากพี่นะคะ 1,300 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่นะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะพี่นะตามสภาพนะส่วนตัวแม่เองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้ 1,300 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดจ้ะเป็นตะกรุดเก่าๆพี่ลงรักนะพี่นะลงรักพร้อมเหรียญพี่หลวงพ่อทองสุขไอ้เหรอใช่ หลวงพ่อทองสุขพี่องค์นี้สวยงามมากพี่700 บาทจ้ะนะคะเป็นตะกรุดคุ้มข้างนะพี่นะหลวงพ่อทองสุขพี่ลงรักทองหน่อยๆพี่นะคะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ตามสภาพนะเพราะส่วนตัวเองก็ได้มาแบบนี้หนูขอคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยแก้พี่เก่ามากสวยมาก มีเสียงอุ้ย มีเสียงกิ่ง เนี่ย พี่700 บาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักนะพี่นะเป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ตะกรุดจ้ะ ไม่ทราบที่พี่700 บาทจ้ะตะกรุดเก่าๆนะพี่ไม่ทราบที่นะหนูได้มาแบบนี้นะพี่นะขอไว้ที่700 บาทตรงตะกรุดจะมีรอยจานทุกดอกพี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานทุกดอกนะ700 บาทปลายทาง50 บาทพี่หนุมานปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า หนุมานปู่ทิมใต้ฐานตอกโค้ดเลข3พี่500 บาทจ้ะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่ พระชัยพี่จ๋า700 บาทจ้ะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่าพี่นะนะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะนะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมที่สำหรับพระชัยรายการนี้นะจ๊ะส่วนรายการนี้เป็นลิงจับหลักงาแกะนะพี่นะลิงจับหลักงาแกะรายการนี้ใต้ฐานมีรอยจานพี่เปิดแบ่งปันนะ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์พี่นะคะ เป็นลิงจับหลักงาแกะนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานพี่สวยงามมากพี่จ๋าถ้าเกิดว่าสนใจแล้วภาพไม่ชัดพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์พี่ 0840659180 จ้ะพี่ 1,300 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะขอภาพเพิ่มเติมพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่องค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ พี่ดูลวดลายนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทจ้า มาจากพี่องค์เล็กต่อจ้ะ เป็น สมเด็จจ้ะพี่อยู่ในกรอบนะ700 บาทจ้ะ สมเด็จองค์นี้700 บาทพี่สวยงามมากพี่นะคะรับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนพี่700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวพี่รายการนี้นะขอไว้ที่600 บาทพี่ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่พ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะคะพี่จ๋าอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อทวดพี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ อันนี้600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสมเด็จพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่ด้านหลังมีตาปั๊มนะพี่นะ ด้านหลังจะมีตาปั๊มพี่นะคะ สมเด็จองค์ที่หนึ่งพี่สวยงามมากตาปั๊มอันนี้ค่ะพี่เป็นทรงพระนอนนะพี่นะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะอันนี้จะเป็นพระนอนนะพี่นะเป็นพระนอนพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นทรงพระยืนพี่ทรงพระยืนนะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์พี่รู้แต่ว่าเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อโบราณจีนไม่รู้ที่จะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณจีนเก่านะพี่ไม่ทราบที่นะพี่นะ500 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เป็นปิดตานะพี่นะไม่ทราบนะพี่นะตามสภาพนะพี่600 บาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งมั้งคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ ปิดตายันยุงจ้ะพระรอดจ้ะพี่พระรอดนะรายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะเปิดแบ่งปันนะคะพี่ EP นี้ขอคนที่รับได้นะ500 บาทจ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่จับขอบ600 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจับขอบนะ600 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพี่500 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นเหรียญพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขามีตัวผู้ตัวเมียนะ มีตัวผู้กับตัวเมียจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือตัวเมียพี่600 บาทจ้ะนะคะ600 บาทนะพี่นะตัวผู้เช่นกันพี่600 บาทจ้ะจะปิดคู่จะปิดเดี่ยวคุณลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะพี่นะตัวละ600 บาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้าอยู่ในกรอบไม้นะพี่นะ600 บาทจ้ะนะคะ ปลายทาง50 บาทพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะเหรียญพระพรหมจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมนะพี่นะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อท่านฉุยพี่ห่วงเชื่อมนะคะ500 บาทพี่ อันนี้น่าจะเป็นวัดบ้านทวนไหมเนี่ยค่ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่ปูไข่วัดเชิงเลนพี่ลงรักนะด้านหลังมีรอยจานพี่600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนเหรียญนี้จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะอันนี้เช่นกันจ้ะพี่พ่อทานะมี2พิมพ์นะพี่นะ องค์ละ500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาเริ่มกรอบค่ะพี่ไม่ทราบที่นะ600 บาทจ้ะ 600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่รายการนี้600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้า หรือว่าแอดไลน์มาได้จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ0840659180จ้ะฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ